วันนี้มีเทคนิคงานช่างมาฝากครับ ปกติเวลาเขาช่างเขาประกอบโครงสร้างเนี่ยนะครับเขาอยากให้มันได้ฉากเขาทำยังไงครับเขาก็ต้องมีฉากวัดอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่างานที่ทำเนี่ยไม่มีฉากวัดนะครับไม่มีเครื่องมือแบบนี้นะครับ ช่างเขาทำยังไงครับ ช่างที่มีประสบการณ์นะครับเขาจะใช้เทคนิคง่ายๆนะครับโดยการใช้เพียงตลับเมตรอันเดียวนะครับวิธีการก็คือเขาจะใช้วิธีการวัดทแยงมุมแบบนี้ครับ สมมุติว่านะครับเรามีโครงสร้างนะครับประกอบด้วยมุม4ด้านคือ A B C D เราต้องการประกอบให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเราก็จะวัดด้านทแยงมุมด้านนี้นะครับ AC แล้วก็ย้ายไปวัดด้านทแยงมุม BD นะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเส้นทแยงมุม2เส้นเนี่ยเท่ากันนะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมที่ได้ฉากนะเพราะว่าตามสมบัติของสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยนะครับสี่เหลี่ยมจะได้ฉากนะครับก็ต่อเมื่อเส้นทแยงมุม2ด้านเท่ากันนะครับก็คือเส้นวัดจาก AC กับเส้นที่วัดจาก BD นี่มีความยาวเท่ากันแต่ถ้าเกิดว่าเส้นที่วัดทแยงมุมได้ไม่เท่ากันนะครับเราจะเรียกสี่เหลี่ยมแบบนั้นว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนซึ่งมุมแต่ละด้านนั้นจะไม่ได้ฉากนะครับก็คือไม่ได้90องศานั่นเองครับ